สวัสดีครับ มื้อนี้ต้องแดงฟาร์ม ออกจากสวนนะครับ สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าไปหาเก็บเห็ดนะครับ
ค่ะ
มาครับ ตามมานำกันเลยครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เข้าป่ามาหาเก็บเห็ดจริงๆจังๆนะครับ อ่ะ ว่าแล้วก็ให้กำลังใจกันแหน่เด้อครับ อืม ว้าว เจอแล้วครับหนึ่งดอกครับ เป็นเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งครับ เห็ดตับเต่าเราครับ ดอกนุ่มๆอยู่ อืม เออ มันๆเด้อครับ นี่
สองดอก
เจออีกแล้วครับ สองดอกครับ อยู่นำกันเลย
สองดอก
อยู่ข้างในครับ เออ อ่า ได้แล้ว ได้แล้วครับ หนึ่งดอก เหลืออีกดอกหนึ่งครับ
หนึ่งดอก
อ่ะ พุ่นนะครับ โอ้ สุดยอด สุดยอดครับ หมานหมานมันหมาน อ่า ไปต่อครับ ไปต่อ ว้าว ได้แล้วอีกหนึ่งดอกครับ อืม ขาวงามแฮงครับ พุ่นน่ะ
เป็นแบบนี้
โอ้ย สีสวยมาก
ไม่ช่วย
นี่แหละครับธรรมชาติ สวยมากครับ ไปต่อครับ ไปต่อ โอ้ ดอกไม้ป่าก็มีเด้อครับ งามแฮง แต่ว่าตอนนี้ <laughs> ข้อยหลงป่าแล้วครับ <laughs> จักสิไปทางใด ไปข้างซ้ายข้างขวาก็มีแต่ป่าครับ อ่ะ ดีอยู่ครับ มีคนที่คุ้นป่าอยู่ครับ อ่า ไปต่อครับ หาเห็ดต่อครับ
เออ
ว้าว
เออ
ได้อีกแล้วครับ ดอกนมแห้ง อือหือ มาเบิ่งครับ ผลงานเรา อืม อ่ะ ไปต่อครับ ไปต่อ
หาหมู่มันแหมมันมันก็มีดอกเดียว
พุ่นนะครับ อยู่ในกระตาเรา มีหลายชนิดแฮง
หายากอยู่เนาะ
เออ หายากอยู่นะครับเห็ด กว่าสิได้แต่ละดอก ย่างจนขาเมื่อยหมด <laughs> เมื่อย แต่ว่าก็สนุกดีครับ อ่า ไปต่อครับ ว้าว สุดยอดครับสองดอกนี้อยู่นำกันเลย
งามเด้อ
อืม งามแฮงครับ พุ่นนะครับ สุดยอด สุดยอด
ธรรมชาติบำบัด
อืม อยู่กันเป็นคู่เลย
โอ้ สวยงามมากเลยแม่
อืม พุ่นนะครับ
สองดอกนี่
ธรรมชาติมากเลย
นี่แน่ล่ะ
อึ๊บ อืม เนาะครับ อีกดอก อึ๊บ อืม สุดยอดครับ เออ ได้อีกดอกนะครับ เป็นดอกนุ่มๆอยู่ สวยมากเลย อ่ะ มัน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  ขอบคุณนะครับ อืม มาเบิ่งผลงานที่เราไปหาเก็บเห็ดกันครับ ทัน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  อ้าว หมาน หมานแห้งครับ โอ้ย ดอกสวยมากครับ นี่แหละครับ ผลงาน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เป็นกำลังใจครับ ขอบคุณมากๆครับ จะเอาคลิปดีๆมีสาระมาให้รับชมกันอีกครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ